โอ้พากันนี่หยังเนาะ
ของป้าของป้า
ของปลา โอ้ยหยังเนี่ย พี่น้องเอ้ย
คิวด้วยเนื้อแมวเนื้อแมว
เนื้อแมวบ่แมวปลาบ่
ยี่กูยี่กู มันจะหางเลย
โอ้ยโอ้ยพี่น้อง หมูป่า มาใหม่ๆสดๆเลยครับเอามาแบ่งพูดกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเบิ่งหนังพี่น้อง หนังแน่นๆเลยครับ เอาเดี๋ยวมาหั่นพอดีคำพี่น้องเอ้ย หั่นให้พอดีคำ เดี๋ยวคำใหญ่ๆเลยครับ กะทิลงไปครับสามร้อยมิลลิลิตร เคี่ยวกะทิให้แตกมันครับพี่น้องโอ้ยย่างหอมเลย เอา พริกแกงเผ็ดครับ แบบ สี่หาซ้อนโต๊ะเลยพี่น้องเอ้ยใส่ไปเลยจัดเต็มไปเลย เอา เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้เข้ากันดีครับ เนื้อหมูป่าที่เขาหั่นไว้พี่น้องลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะลงไปเลย โอ้ย คือบ่ลงเอา โคเลให้เข้ากัน ว้าบ หมูสุกได้ที่แล้วครับพี่น้อง ใส่มะเขือเปาะที่เราหั่นไว้พี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเลยมะเขือเปาะบ่งามปานใดพี่น้องมื้อนี้ ใส่ในมันดำแล้วครับ มะเขือเปาะรถไถเพิ่นเอามาขาย คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้ยมันหยบๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมคัก หอมพริกแกงหอมกะทิ ฟ้าบ มะเขือเปาะสุกแล้วครับ เติมกะทิเข้าไป หางกะทิเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสีสันสวยงาม พริกชี้ฟ้าหั่นลงไปอีกครับ ตกแต่งให้สวยงามพี่น้องเอ้ย โอ้ยจวดจวด ใบมะกรูดฉีก ใบโหระพา ลงไป พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้ว จัดจานเลยครับพี่น้องไป น้องเลยมา ราดข้าวไปเลย จวดแท้พี่น้องมื้อนี้ สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim แล้วครับพี่น้อง หลังเลิกงานก็มาพ้อกันซุมื้อพี่น้อง กว่าสิได้กับข้าวกับน้ำมาฝากกันกะ จนเมาจนเป๋ไปพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยขี้เหล้าเข้าครัวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เพิ่นได้หมูป่ามาฝากพี่น้องเอ้ยได้หมูป่ามาปั่นพูดกัน สี่ห้าพูดพี่น้องหมูป่าตัวหนึ่ง มื้อนี้แกงเผ็ดหมูป่าเด้อพี่น้องเด้อ แกงเผ็ดหมูป่าใส่มะเขือเปาะข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเอาก่อนสิไปลุยไปแซ่บกันกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันกับ chanchaonchim เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ เมนูจวดเมนูแซ่บ แกงเผ็ดหมูป่ากะทิหอมๆนัวๆพี่น้องเอ้ย ครับใหญ่ๆครับ อืม เบิ่งเนื้อหมูป่าพี่น้อง อืม โอ้แซ่บ หนังกรึบๆ นัวกะทิหอมพริกแกงพี่น้องเอ้ย แกงเผ็ดหมูป่าเฮา เนื้อหนูหมูป่า ตุ๋นจนนุ่มพี่น้องเอ้ย เครื่องแกงเครื่องเทศจัดเต็ม ถูกสูตรบ่ถูกสูตรก็ ถูกปากเจ้าของก็พอแล้วพี่น้อง แซ่บ หนังนึบๆเนื้อนุ่มๆพี่น้อง นัวกะทิ หอมพริกแกง หอมใบโหระพา เนื้อหมูนุ่มๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บคักจวดคักพี่น้องเอ้ย มาเร็วเค็มเร็วครับ นัวกะทิ หอมพริกแกง เนื้อหมูนุ่มๆพี่น้องเอ้ย เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการรับชม อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาตอนกันซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย